ศรัทธานะอย่างพระวักกลิกเนี่ยศรัทธาในพระพุทธเจ้าคอยเดินตาม ก็ติดตามพระพุทธเจ้าไปเรื่อยนะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็เลยบอกว่าพระวักกลิกว่าจะสนใจทำไมเนื้อหนังมังสานี้อันอันเปื่อยเปื่อยเน่าเนี่ยผุผุพังเนี่ยผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ท่านเตือนพระวักกลิกนะแล้ว พระวักกลิกก็เสียใจมา ท่านก็คิดที่จะจะไปกระโดดหน้าผานะ พระเจ้าท่านก็เลยไปโปรด พระวักกลิกก็เกิดปีติอย่างมากท่านก็ข่มปีตินะแล้วท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในตอนนั้นนะนี่ถ้าเกิดจากศรัทธานะพวกนี้ก็เรียกว่าศรัทธาวิมุตติพวกเนี้ย จะเป็นพวกยึดติดในบุคคลจริตของคนบางคนน่ะไม่ติดบุคคลไม่ค่อยติด ครูบาอาจารย์คนเนี่ยจะยึดติดในอาจารย์แต่เขาจะบรรลุธรรมได้ด้วยศรัทธา ศรัทธามากแล้วไปเปิดปัญญาทีหลังก็คือปัญญาไงก็ต้องมีปัญญาพูดง่ายโยมส่วนบางคนเนี่ยเป็นพวกสายปัญญาทุกคนคนฉลาดเขาก็จะยึดในหลักการ การปฏิบัติยึดในหลักธรรมธรรมะคืออะไรจะทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไร ถึงปัญญาก็ต้องมีศรัทธาประกอบด้วยถ้าปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะก็ควรจะสมดุลกันนะ แต่ส่วนคำว่าปัญญาศรัทธางมงายนะคือว่า เชื่อลุ่มหลงอย่างงมงายอันนี้ไม่ดีต้องมีปัญญาอย่างที่ว่านั่นแหละก็ถูกแล้วคุณโยมนะแต่จริตคนไม่เหมือนกันบางคนเขาศรัทธานำปัญญา ตามทีหลัง